ถ้าพูดถึงเรื่องของการเปิดเสรีอาเซียน แล้วก็การเตรียมกำลังคนด้านการพยาบาล ถามว่าสภาการพยาบาลมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะ ประเด็นก็คือว่าในส่วนของบทบาทหน้าที่ของสภาการพยาบาลเนี่ย คือจัดตั้งตามกฎหมายนะคะ เป็นหน่วยงานที่ใช้อำนาจรัฐในการดำเนินการตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ในอำนาจของสภาการพยาบาลก็คือเป็น regulator นะคะในการที่จะควบคุมการประกอบวิชาชีพ ให้มีการประกอบวิชาชีพที่ได้มาตรฐาน มีจริยธรรม เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคคำว่าคุ้มครองผู้บริโภคตอนนี้ก็จะขยายวงกว้างขึ้นแล้วนะคะว่าผู้บริโภคก็อาจจะไม่ใช่ไทย people อย่างเดียวก็คงจะเป็น non ไทยด้วย หลายครั้งที่พูดถึง เออีซี ก็จะมีการพูดถึง 600 ล้านประชากรอาเซียน ไม่ใช่ 60 ล้านไทยเท่านั้นนะคะ ซึ่งบทบาทสภาวิชาชีพก็คงจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะ นั้นในกลไกการควบคุมการประกอบวิชาชีพนั้นก็สรุปง่ายๆนะคะ คือเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการรับรองหลักสูตรและสถาบัน นั้นหลายครั้งก็จะมีการต่อว่าว่าสภาเนื่องจากเป็นอย่างนี้เองสภาการพยาบาลจึงเป็นข้อจำกัดในการที่ทำให้มีการเพิ่มการผลิตจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราพยายามที่จะทำให้เกิดบัณฑิตที่มีคุณภาพ ขณะนี้เรามี 80 โรงเรียนพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชน สภาการพยาบาลไม่ได้ปิดกั้นว่าไม่ให้ใครเปิด แต่อยู่ที่มาตรฐานถ้าเป็นไปตามมาตรฐานก็สามารถที่จะดำเนินการที่จะผลิตบัณฑิตได้นะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องการบัณฑิตที่พึงประสงค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันในเวทีโลก เวทีสากล ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเวทีอาเซียนเท่านั้น จากข้อมูลที่สภาการพยาบาลมอนิเตอร์อยู่ พยาบาลไทยไม่ไปอาเซียนนะคะ การเคลื่อนย้ายไปต่างประเทศของพยาบาลไทยออกนอกอาเซียนทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะมีการขอไป ทำงานต่างประเทศเนี่ยประมาณปีละ 600 คนในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยนะคะ นั้นเมื่อมีบัณฑิตที่พึงประสงค์เราก็จะสอบนะคะ สอบใบอนุญาตในการขึ้นทะเบียนครั้งแรก แล้วก็มีการศึกษาต่อเนื่องเพื่อที่จะมีการต่ออายุใบอนุญาตนะคะ ซึ่งในระหว่างทางของการศึกษาต่อเนื่องนี้สภาการพยาบาลได้พยายามอย่างยิ่งนะคะ ที่จะ encourage positive practice environment เพื่อให้พยาบาลผู้ประกอบวิชาชีพของเราเนี่ยสามารถรักษามาตรฐานการประกอบวิชาชีพในการให้บริการแก่ประชาชนได้นะคะ ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน ในเรื่องของขวัญกำลังใจ แล้วก็คุณภาพชีวิต ซึ่งปัจจุบันเราก็พบว่าคุณภาพชีวิตของพยาบาลเนี่ย work life balance ไม่ค่อยดีนะคะ ทำงานกัน ถ้าบอกว่าเป็นเวรพยาบาลทำงานเวรผลัดนะคะผลการศึกษาเราพบว่าพยาบาลโดยเฉลี่ยทำงาน 32 เวรต่อเดือน บุคคลธรรมดาเขาทำงานกันประมาณ 20 วันนะคะ 20 วันนั้นพยาบาลก็จะไม่มีวันหยุดวันลา แม้แต่ป่วยก็ไม่มีเวลาลาไปพบแพทย์นะคะนั้นอันนี้เป็นผลการวิจัย ซึ่งนั้นก็จะนำเสนอ ใน publication อยู่นะคะ ระหว่างนี้กำลังรอตีพิมพ์สำหรับรูปแบบการค้าที่เข้ามาถึงเราท่านปลัดได้พูดถึงแล้วนะคะว่ามีอยู่4โหมด ซึ่ง 4 โหมด โหมดที่ 4 เป็นสิ่งที่เราคุยกันมากที่สุดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถามว่าปี 2015 เนี่ยพยาบาลไทยก็หิ้วกระเป๋าออกไปทำงานต่างประเทศได้เลยใช่ไหม พยาบาลฟิลิปปินส์ก็หิ้วกระเป๋ามาทำงานบ้านเราได้เลยจริงหรือเปล่า ซึ่งในข้อเท็จจริงคือไม่ใช่นะคะ นั้นในความเสรีนี้ก็ยังมีเงื่อนไขนะคะ เราทำ MRA นั้นเราได้มีการเริ่มเจรจาในเรื่องของการทำ MRA Nursing เนี่ยตั้งแต่ปี 2004 สภาการพยาบาลเป็นวิชาชีพแรกที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการเจรจาร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ถามว่าทำไมพยาบาลจึงใจกล้าเข้าไปกระโดดเข้าไปเจรจาในวันนั้นเนี่ยนะคะ ในปี 2004 เราได้ทบทวนกฎบัตรของ WTO นะคะ แล้วก็พบว่าการค้าเสรีเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ วันหนึ่งเราก็ต้องเข้าสู่การค้าเสรีนี้แน่ๆ ถามว่าทำไมเราต้องเริ่มต้นก่อนคนอื่น เพราะพยาบาลจำนวนคนมากกว่าจะทำความเข้าใจกัน ในแต่ละประเทศเองก็มีบริบทคล้ายๆกับเรานะคะทำการเจรจากันประมาณ 2 ปีจึงทำความตกลงกันได้ MRA จึงเป็นเครื่องมือในการที่เราจะกลั่นกรองพยาบาลที่จะเข้าสู่ประเทศของเรา หรือประเทศอื่นก็กลั่นกรองเราเข้าสู่ประเทศของเขา ในอาเซียนเราพบว่าการศึกษาพยาบาลไทยดีที่สุดในอาเซียนนะคะ คือสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยม 12 ปีบวก 4 ปี เป็นปริญญาตรีทั้งหมด ในอาเซียนของเรายังมีหลักสูตรที่เป็น 3 ปีและก็ 3 ปีครึ่ง บางประเทศแม้แต่ในสิงคโปร์เองก็เรียนสูงสุด 3 ปีครึ่งนะคะ ถ้าจะได้ Bachelor Degree ต้องไปเรียนที่ออสเตรเลียอย่างนี้เป็นต้น ในฟิลิปปินส์มีหลายหลักสูตรมากนะคะ ที่จะเรียกว่าเป็นพยาบาล เช่น อาจจะมีเรียน 9 ปีแล้วเรียนพยาบาล 4 ปี หรือเรียน 12 ปีต่อด้วยพยาบาล 3 ปีก็มีนะคะนั่นตรงนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลอย่างยิ่งในการทำ MRA นั้นเราก็เจรจาไม่ผ่านนะคะ เพราะเราเสนอไปว่าต้อง 4 ปี Bachelor Degree ใน 10 ประเทศไม่มีใครยอมรับนะคะนั้นสิ่งที่เราผ่านมาได้ก็คือว่าให้แต่ละประเทศนั้นเนี่ยมีการรับรองหลักสูตรและสถาบันการศึกษาพยาบาลสำเร็จการศึกษาในระดับวิชาชีพ ให้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพในประเทศต้นทาง นั้นในหลายประเทศใน 10 ประเทศอาเซียนระดับการพัฒนาไม่เท่ากัน การออกใบอนุญาตในประเทศต้นทางเนี่ยมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยอาเซียนก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ คือเราสามารถช่วยให้ 10 ประเทศเนี่ยมี Nursing Regulatory Authority ขึ้นมา เพื่อที่จะทำการสอบ License กับพยาบาลในประเทศต้นทางทั้ง 10 ประเทศนะคะนั้นสภาการพยาบาลไทยได้ช่วยเมียนมา Cambodia แล้วก็ลาว PDR ในการตั้งสภาการพยาบาล แล้วก็ทำเรื่องของการสอบ license ของพยาบาลที่สำเร็จการศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเลยต้องมีประสบการณ์ทำงานในประเทศของตนอย่างต่อเนื่อง 3 ปี แล้วก็จะต้องไม่มีประวัติกระทำผิดด้านมาตรฐานและจริยธรรม เพราะฉะนั้น Nursing Regulatory Authority มีความสำคัญมากในแต่ละประเทศที่จะรับรองบุคคลของตนเองว่าไม่มี blacklist นะที่จะมาเข้ามาทำงานบ้านเราหรือคนของเราออกไปทำงานต่างประเทศ ที่เราคิดว่าเป็น barrier สำคัญแต่อาจจะไม่สำคัญในอนาคตเนี่ยนะคะก็คือว่า เราต้องสอบใบอนุญาตและบ้านเราคือสอบเป็นภาษาไทยในกติกาของการเคลื่อนย้ายเสรีเนี่ยคือเขาไม่ให้เราปฏิบัติคนอื่นที่แตกต่างไปจากคนในประเทศ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราสอบพยาบาลไทยด้วยภาษาไทย คนอื่นมาสอบก็ต้องสอบภาษาไทยนะคะนั้นตรงนี้ก็กำลังจะมีแรงผลักดันนะคะนั้นในการเจรจาครั้งสุดท้ายที่ Cambodia ที่ผ่านมาก็เริ่มมีคำถามว่าอาเซียน license ได้ไหมนะคะนั่นตรงนี้ก็ยังมีคำตอบจากทุกประเทศนะคะในแต่ละประเทศเวลาเราเจรจาเราจะพบว่าทุกประเทศอยากส่งออกแต่ไม่มีใครอยากให้คนอื่นเข้าเราก็เช่นเดียวกันนะคะก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะ นั้นสภาการพยาบาลทำอะไรบ้าง เราได้วิเคราะห์ในเรื่องของ demand supply ของพยาบาลนะคะโดยที่ตั้ง โจทย์ไว้ว่า demand ของเราเนี่ยคงจะไม่ใช่ 60 ล้านไทยอีกต่อไป อาจจะหมายถึง 600 ล้านอาเซียนหรือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะนั้นโจทย์ใหญ่ขนาดนี้เรามาดูว่า supply เป็นอย่างไร เราได้ใช้กรอบแนวคิดใน framework นี้ในการวิเคราะห์ supply นะคะนั้น supply ของพยาบาลเป็น supply ที่ ในทั่วโลกเนี่ยก็จะมีทั้งการที่เข้ามาสู่ระบบบริการ inflow เนี่ยก็มาจาก new graduate มาจาก immigrants แล้วก็มาจาก re-entrants แต่บ้านเราหลักใหญ่คือมาจาก new graduate นะคะ re-entrant เนี่ยน้อยมาก ใครออกจากวิชาชีพพยาบาลไปแล้วไม่มีใครอยากกลับเข้ามานะคะนั้นคงเป็นวิชาชีพที่ไม่น่าพิสมัย immigrant เนี่ยไม่เคยมีเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราสอบใบอนุญาตเป็นภาษาไทยนะคะแต่ก็มีคนขอรอสอบอยู่นะคะปัจจุบันมีพยาบาลฟิลิปปินส์ที่ทำงานในประเทศไทยแต่ไม่ได้ทำงานหน้าที่พยาบาลนะคะก็ร้องถามสภาการพยาบาลทุกวันว่าเมื่อไหร่จะมีข้อสอบภาษาอังกฤษนะคะนี่ก็เป็น threat อีกอย่างหนึ่งที่เราวิเคราะห์นะคะ outflow ขณะนี้เราพบว่าการสูญเสียออกจากวิชาชีพเนี่ยรวดเร็วมากนะคะอายุการทำงานเฉลี่ยของพยาบาลในบริการพยาบาลนะคะเพียง 45 ปี เพียง 45 ปีเท่านั้นนะคะโดยเป็น life expectancy ของการทำงานที่สั้นนะคะถ้าเปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น 9 ปีนะคะพยาบาลอยู่ในวิชาชีพพยาบาลเพียง 9 ปีเนื่องจากกฎหมายที่บอกว่าถ้าพยาบาลที่สมรสผู้หญิงที่สมรสแล้ว สามีจะได้ลดภาษีอะไรทำนองนั้น ก็ทำให้วิชาชีพคนทำงานในวิชาชีพเนี่ยออกเร็วนะคะนั้นตรงนี้อีกอันนึงก็คือการออกไปต่างประเทศนะคะ ซึ่งของเรา ข้อมูลก็มีอยู่ว่าออกประมาณปีละ 600 ซึ่งออกปีละ 600 เนี่ยก็ประมาณ 0.6% ของการผลิตได้นะคะที่เรามีอยู่ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเกษียณอายุ ปัจจุบันเราคือพยาบาลเป็นกำลังงานสูงอายุนะคะ เพราะฉะนั้นมีการสูญเสียคนกำลังงานในส่วนสูงอายุเนี่ยออกไปประมาณปีละ 1,000 คน แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราคาดประมาณว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าเราจะสูญเสียประมาณปีละ 3,000 ถึง 4,000 คน ตาม cohort ที่เราผลิตเขาเข้ามาในระบบอะค่ะนะคะนั้นเมื่อเราวิเคราะห์ demand supply เราก็จะพบว่าแต่ความกังวลอันนี้เราไม่ค่อยกังวลมากนัก เนื่องจากมีการผลิตบุคลากรสาขาอื่นเข้ามา เมื่อก่อนไม่มีใครก็พยาบาลทำหมด ตอนนี้เราเริ่มมีสหสาขาวิชาชีพที่เข้า มาทำงานในเรื่องของ healthcare มากขึ้น นั้น supply พยาบาลก็จะโฟกัสลงไปในงานของพยาบาลมากขึ้นนะคะ นั้นเรามาดูต่อไปว่ากำลังคนปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร เราจะเห็นว่า age structure ของพยาบาลที่ถือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอยู่ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งถือใบอนุญาตอยู่ประมาณ 150,000 คน ในจำนวนนี้เนี่ย 41% เนี่ยก็จะเป็นคนที่อายุ 40 ปีขึ้นไป เราก็จะพบกับการไหลออก การออกเนื่องจากการสูงอายุนะคะส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เราพบก็คือว่าการทำงานของพยาบาลในแต่ละรุ่น เราจะเห็นว่านี่เป็นผลการวิจัยจาก Cohort Study นะคะ ซึ่งนั้นเป็นหัวหน้าคณะวิจัยอยู่ ก็คือว่าในรุ่นในช่วงปีแรก 5 ปีแรกที่เขาจบสำเร็จการศึกษาออกมาเนี่ยเขาจะอยู่ใน nursing service เนี่ยก็ประมาณเกือบ 100% แล้วก็ค่อยๆลดลงไปตามลำดับนะคะ เราจะเห็นว่า เอ๊ะทำไม cohort ตรงนี้สูงขึ้น เพราะ cohort นี้ยังเป็นกลุ่มที่เกือบจะเป็น baby boom อะค่ะ ยังอยู่ในระบบ แต่เราเห็นว่าถ้า pattern อันนี้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มี retention strategy ที่ดีพอเนี่ยนะคะ ในอนาคตจากการคาดประมาณเราจะเหลือพยาบาลอยู่ใน service healthcare service เนี่ยเพียง 60% ซึ่งจะทำให้เราลงทุนสูงมากในการผลิตคนเพื่อที่จะป้อนเข้าสู่ระบบกับความต้องการในอนาคตนะคะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่จำเป็นที่จะต้องมีการวางแผน แล้วก็มีการกำหนด strategy เรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง retention strategy นะคะนั้นอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่เราบอกว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยในแต่ละรุ่นที่เรามีคนอยู่ แล้วเราพบว่าเป็น aging workforce แต่ละรุ่นเนี่ย participate อยู่เท่าไหร่ในแต่ละรุ่นนะคะ นี่คือดูเฉพาะใน nursing service ถามว่าแล้วทั้งหมดเขาถือใบอนุญาตเขาไปทำอะไร คือทำงานอื่นที่ไม่ใช่บริการพยาบาลแล้วนะคะนั้นการกระจายกำลังคน ปัจจุบันนี้เราอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขประมาณ 78.5% อยู่ในภาคเอกชนประมาณ 3.11 นะคะ อยู่ในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย คือกระทรวงศึกษาประมาณ 7.7 แล้วก็อยู่ในภาครัฐอื่นๆ อันนี้คือใน Healthcare Service นะคะ อยู่ประมาณ 1.62 ถ้าเราเปรียบเทียบกับภาระงานปัจจุบัน เราก็จะพบว่า 78.5 ที่อยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเหมาะสมกับภาระงานที่กระทรวงสาธารณสุขแบกรับเรื่องของการให้บริการประชาชนไทยอยู่ประมาณ 78-80% นี่ก็น่าจะเหมาะสมนะคะ ประเด็นก็คือที่น่าสังเกตก็คือการเติบโตในภาคเอกชน เติบโตประมาณ 20% ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะคะ มาปัจจุบันนี้มีส่วนของที่เป็นกำลังคนพยาบาลอยู่ในภาคเอกชนประมาณ 12% จากการศึกษาเราพบว่าก็จะมีการเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณความต้องการในภาคเอกชนที่เข้าสู่พยาบาลที่ไหลเข้าสู่ภาคเอกชนนะคะ ก็ประมาณ 1,000 คนต่อปีในปัจจุบันนะคะนั้นโอกาสในตลาดงานของพยาบาลขยายมากขึ้น ตรงนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้อายุเฉลี่ยในการทำงานของเขาสั้นลง คือมีโอกาสไปทำงานในอย่างอื่นนอกเหนือจากงาน service นะคะนั้นโอกาสงานนอกจากงานบริการหน่วยสุขภาพอื่นๆแล้วสถานประกอบการ นั้นเราพบว่าในเรื่องของอาเซียน community ที่เกิดขึ้นจะมีเรื่องของ standard ในการที่จะดูแลสุขภาพคนงานในอุตสาหกรรม ในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นความต้องการ occupational nurse เนี่ยสูงขึ้นมากนะคะนั้นตรงนี้จากเดิมที่เรากำหนดว่าต้องมี 1 พยาบาลต่อ 200 คนทำงาน ตรงนี้ก็จะเกิด มาตรฐานใหม่ของอาเซียนนะคะ ซึ่งนั้นยังไม่เห็นว่ามันตรงนี้ ratio เปลี่ยนไปอย่างไร เป็น พยาบาลในโรงเรียน แล้วก็เป็น Home Health Care ที่สำคัญเลยขณะนี้เราพบว่าตลาดงานที่ดึงพยาบาลที่ ก็ออกไปจาก Healthcare Service เนี่ยก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือแพทย์ที่บ้าน เพราะมีคนไข้เรื้อรังที่บ้านเพิ่มขึ้น มีผู้สูงอายุที่ใช้เครื่องช่วยฟัง มีคนไข้ที่ on colostomy bag ที่บ้าน แล้วพยาบาลเป็นบุคลากรที่ดีที่สุด ไม่ใช่เพียงแต่ขายเครื่องมือ แต่เขาสามารถดูแลที่บ้านได้ด้วยนั้นถ้าเราบอกว่านี่คือหนึ่งบริการใน Healthcare Service ทุกอย่างนี่คือ Healthcare Service Sector ไม่มี Public ไม่มี Private แต่นี่คือบริการที่พยาบาลทำนะคะ แล้วก็พบว่าดึงพยาบาลออกไป แล้วก็ มีข้อคอมเมนต์วันก่อนคุยกับสภาเทคนิคการแพทย์เขาบอกพยาบาลแย่งงานเทคนิคการแพทย์ คือเขาไม่จ้างเทคนิคการแพทย์ไปเป็น detail เพราะว่า adjust เครื่องช่วยฟังก็ไม่ได้ ประเมินสภาพคนไข้ที่ใช้เครื่องช่วยฟังผู้สูงอายุใช่ไหมคะเขาก็จะ suffer มากกับการใช้เครื่องช่วยฟังในระยะแรก พยาบาลก็จะช่วยในการปรับตัวนะคะ เรื่องของงานประกันสุขภาพที่ยิ่งการบริการแล้วก็การเปิดเสรีมากขึ้น Health Insurance จะมีบทบาทมากขึ้นในการที่จะต้องให้บริการสุขภาพโดยเฉพาะชาวต่างประเทศนั้นถ้าพบในด้านหนังสือพิมพ์ ท่านก็จะพบประกาศงานรับ UR Nurse รับสมัคร UR Nurse Utilization Review นะคะ ซึ่งพยาบาลจะเป็นตัวกลางที่ดีระหว่างประกัน ระหว่างคนไข้ แล้วก็ระหว่าง Healthcare Provider คือโรงพยาบาลนะคะนั้นพยาบาลเป็นนักวิจัยแล้วก็เป็น ผู้ประกอบการซึ่งสามารถทำได้เพราะฉะนั้นโอกาสงานเหล่านี้ค่ะผิดไปจากอดีตอย่างมากเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูเรื่องของโครงสร้างอายุของพยาบาลเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเราก็จะพบว่าขณะนี้ในวิชาชีพการพยาบาลเองก็กำลังจะเกิดปัญหาที่เรียกว่า multi generational management ในองค์กรนะคะซึ่งตรงนี้ผู้บริหารการพยาบาลก็ต้องเตรียมตัวว่าจะทำอย่างไร ฉะนั้นการเตรียมการของสภาวิชาชีพขณะนี้เราเพิ่มการผลิตนะคะมีการวางแผนร่วมกันระหว่างสภาการพยาบาลและสถาบันการผลิตทุกแห่ง 80 แห่งเนี่ยเราได้มีการมาดูเรื่องของ resource ของแต่ละที่ว่าประเทศต้องการกำลังคนพยาบาลเพิ่มขึ้นนะที่ไหนบ้างที่จะช่วยผลิตกันได้นั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สภาการพยาบาลพยายามทำเป็นตัวกลางนะคะที่จะประสานให้เกิดการใช้ resource ร่วมกันเพื่อที่จะผลิตกำลังคนกลุ่มนี้ให้กับประเทศโดยที่ยังบอกว่าเป็นกำลังคนที่มีคุณภาพอยู่เราจะเห็นว่าการเพิ่มเนี่ยก็จะเพิ่ม 8,000 ถึง 9,000 คนต่อไปเป็นเวลาถึงปี 60 นะคะตามแผนนี้ในปี 50 ที่สูงโด่งเนี่ยก็คือเป็นการผลิตพยาบาล 3,000 คนการผลิตเพิ่มเพื่อ 3 จังหวัดชายแดนนะคะซึ่งเป็นโครงการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ นั้นตรงนี้ก็คือประเด็นที่ดูว่านอกจากนั้นเรามาดูซิว่าแล้ว production capacity จะเห็นว่าสภาการพยาบาลเนี่ยได้มีการช่วยกันในเรื่องของการเพิ่มการผลิตแล้วก็มีการช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้การผลิตนั้นมีคุณภาพนะคะ Market Share ของการผลิตเราจะเห็นว่าในภาคเอกชนในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มจาก 3% จนปัจจุบันเนี่ย ผลิตอยู่ประมาณ 21% ที่สำคัญเลยก็คือว่าเดิมเนี่ยกำลังการผลิตส่วนใหญ่จะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขครึ่งหนึ่งแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสถาบันอื่นที่ช่วยผลิตเพิ่มมากขึ้นมันถ้าเรามองว่า supply ของประเทศเนี่ยคือทั้งประเทศเราผลิตได้ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 คนคือ supply ของประเทศนั้นไม่อยากให้มองว่าภาครัฐก็ผลิตเพื่อภาครัฐเอกชนก็ผลิตเพื่อเอกชนเราพบว่าเรามี evidence ว่าพยาบาลไม่ว่าจะจบจากภาคเอกชนก็เข้าไปทำงานภาครัฐประมาณ 10-20% เข้าไปทำงานภาครัฐแต่ที่น่าเสียใจก็คือว่าไม่ใช่เสียใจเสียดายเธอเข้าไปทำงานเพียง2ปีแล้วเธอก็ออกจากคือตอนนี้เส้นทางพยาบาลเป็นอย่างนี้นะคะจบจากโรงเรียนเข้าสู่ภาครัฐประมาณ2ปีจากภาครัฐเข้าสู่ภาคเอกชนที่เป็น International Hospital อีกประมาณ3ปีก็จะ go overseas อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เป็นแพทเทิร์นของคนกลุ่มเดียวไม่ใช่คนกลุ่มใหญ่ของประเทศนั้นคน 90% เนี่ยยังอยู่ในประเทศแล้วเราก็บอกว่าพร้อมที่จะ supply แล้วก็ขับเคลื่อนนโยบายทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราดูเรื่องของ demand เราดูทั้งประเทศก็ขอให้ดู supply ทั้งประเทศด้วยเช่นกันงั้นถ้าเราบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเพิ่มการผลิตเพื่อ supply ภาครัฐก็อาจจะไม่ถูกนักเนื่องจากว่าในส่วนของ University Public University เองก็ใช้งบประมาณภาครัฐในการผลิตพยาบาล นั้นตอนนี้เราก็เริ่มพบประเด็นเรื่องของการบังคับชดใช้ทุนยกตัวอย่างเช่น ขออนุญาตอาจารย์เยาวลักษณ์นะคะศิริราชรามาธิบดี เริ่มทำมีสัญญาผูกพันนักศึกษาให้ทำงานที่ศิริราชรามาเป็นเวลา 2 ปี เพื่อรองรับการขยายตัว Excellence Center ของทั้งสองแห่ง จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทำมานานแล้วนะคะ บังคับชดใช้ทุน 2 ปี หลัง 2 ปีไปไหน หลัง 2 ปีกลุ่มหนึ่งนะคะ เข้าสู่โรงพยาบาลของสังกัดกระทรวงสาธารณสุข แต่ก็คือตอนนี้ก็มีปัญหาว่าไม่ได้รับการบรรจุก็ไม่ทราบจะไปไหน นี่คือ production capacity ของ Southeast Asia ก็อย่างที่ท่านผู้ดำเนินการอภิปรายพูดเสมอนะคะ ว่าไทยผลิตอยู่แค่นี้เราจะพอหรือไม่นะคะ สิงคโปร์ไม่ค่อยผลิตอะค่ะดูดอย่างเดียว เพราะว่าดูดถูกกว่าผลิตเองนะคะ ประเทศเหล่านี้ก็ดูดถูกกว่าผลิตเองบรูไนดูดถูกกว่าผลิตเองนะคะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เนี่ยมีนโยบายรัฐบาลลงทุนชัดเจนนะคะ ที่จะเป็น worldwide serve อินโดนีเซียมุ่งประเทศเป้าหมายคือเซิร์ฟประเทศมุสลิมนะคะสำหรับบ้านเรายังไม่มีนโยบายนะคะ แต่เราก็ยังบอกว่าเราจะเป็น self sufficient คือทำให้ภายในประเทศเนี่ยบรรลุความพอเพียง แล้วก็ที่เหลืออาจจะมีการดูแลในเรื่องของการที่จะให้บริการในส่วนอื่นนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าส่งออกนะคะ เพราะตอนนี้ขณะนี้ในบริการภายในประเทศก็สูงขึ้นอย่างมาก นี่ก็confirm ตัวเลขของท่านปลัดนะคะ ที่ว่าถ้าดูในภาพรวมแล้วประเทศไทยเนี่ยเราก็ยังเป็นประเภทกลุ่มประเทศที่บอกว่าขาดแคลนบุคลากรทั้งแพทย์พยาบาล ถ้าเราดู density รวมของแพทย์พยาบาลเนี่ยนะคะที่บอกว่ารวมเนี่ยนะคะ Doctor Nurse Midwife เนี่ยนะคะ combine เราก็จะพบว่าประเทศไทยอยู่ที่ 2.7 2.7 เนี่ยคือ critical ขององค์การอนามัยโลก ถ้าต่ำกว่า 2.7 เนี่ยเรียกว่า critical shortage นะคะ ปัจจุบันเนี่ยตรงนี้เรายังอยู่อย่างนี้นะคะ แพทย์พยาบาล combine นะคะ แพทย์อย่างเดียวก็ 0.5 นะคะ พยาบาลอย่างเดียวก็ 2.2 ค่ะ ประเด็นท้าทายในอนาคต ผลการสำรวจ ABAC Poll บอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า 19 ปี ค่ะ อยากเป็นนักบินแอร์โฮสเตสรองลงมาเป็นดารานักร้อง รองลงมาเป็นแพทย์ แพทย์อันดับ 3 นะคะ แพทย์อันดับ 3 รองลงมาเป็นนักธุรกิจตำรวจแล้วก็นักการเมือง สำหรับอาชีพที่ผู้ปกครองอยากให้ลูกเป็น พ่อแม่อยากให้ลูกเป็น อันดับหนึ่งอยากให้เป็นแพทย์ ในนี้ไม่มีพยาบาลนะคะ ไม่มีเด็กก็ไม่อยากเป็นพยาบาล พ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกเป็นพยาบาลนะคะ แล้วใครจะเรียนพยาบาล ในอนาคตโครงสร้างประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะคะ projection ประชากรปี 2020 เราจะเป็นโครงสร้าง Aging Society สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าวัยแรงงานที่จะขึ้นเข้ามาสู่วิชาชีพของเราเนี่ยจะต้องลดลงแน่ๆ แล้วถ้าเรายังทำให้ job preference ของเด็กไทยเนี่ยเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คงหาคนเรียนพยาบาลไม่ได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเราจะสร้างแรงดึงดูดเข้าสู่วิชาชีพอย่างไร เราจะพัฒนาการศึกษาอย่างไร หลักสูตรเราควรจะต้องมุมมองใหม่แล้วหรือไม่ ไม่มีเด็กที่จบมัธยมปลายเข้าสู่วิชาชีพ หลักสูตรเราจะต้องรองรับคนที่จบปริญญาตรีสาขาอื่นเข้ามาสู่การเรียนพยาบาลหรือเปล่า หรือเราจะต้องทำอะไรนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สภาการพยาบาลก็พยายามที่จะดำเนินการค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนขอบพระคุณค่ะ
ครับ